สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MrTITAN Black ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำสูตรสุ่มผลกันนะครับ มันจะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยอ่ะ <coughs> มา เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน อ่ะก็จะโหลดเสร็จแล้ว เลือกทีมเอาตัวสลับ <coughs> ต่อไปไปเกาะลิงกัน ไปเกาะลิง ปะ ขี่เรือไปเลย พุ่งไปเดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวเอาค้างค้างค้าง มา กดซื้อเรือเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครอยู่เกาะลิงเนี่ย กดสุ่มแม่งเลยแล้วก็ทำตามผมด้วยนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวไปเกาะลิงก่อน <coughs> เดี๋ยวไปเกาะลิงก่อนนะครับ โอเคมันก็ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ลงจากเรือ <coughs> ขั้นแรกเนี่ย ให้เราตีลิงหนึ่งตัวนะครับ ตีลิงไอ้เก๋า เก๋าเหรออยากมีเหลืองเหรออยากมีเหลืองเหรอ <coughs> ตีลิงเสร็จแล้วต่อไปเราก็ ไปหาตัวสุ่มเลยนะครับท่านผู้ชม ไปหาตัวสุ่ม จุ๊บ <coughs> แล้วก็ กระโดด5 ครั้ง 1 2 3 4 5ไปก็สุ่มเลย ดูดิ เอา เดี๋ยวรอแป๊บนะท่านผู้ชม มาเลิกไปเลยเมื่อกี้ผมลืมปิด PVP ตอนนี้ปิดแล้ว <coughs> มาไปสุ่มกันเลย เดี๋ยวขึ้น ต่อไปก็สุ่มกันเลย สุ่มกันเลย สุ่มกันเลย ไหนดูดิ อุ้ยกดดี PVP เก่งด้วยนะทุกคนผลสโมก PVP เก่ง กินเลย นี่ครับสูตรสุ่มผล